สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพูดถึงหนังฆาตกรเรื่องหนึ่งที่เอาจริงๆมันก็สนุกนะเว้ยไม่ได้แย่ แล้วมันก็เปิดเรื่องมาที่มันน่าสนใจอย่างมากเลย ที่จู่ๆคืนเดียวเนี่ยก็มีเหตุการณ์ฆาตกรรมด้วยกันเจ็ดศพในคืนเดียว และตอนนี้ก็มีผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียวก็คือคนที่รอดนั่นแหละก็คือฝรั่งชื่อเอิร์ลที่รอดมาได้ก็คือสามีของทราย และหนังเรื่องเนี่ยมันก็ยังปูบทมาอีกว่าคืนนั้นน่ะมีพายุใหญ่กำลังจะมาด้วยไอ้พายุเนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ฆาตกรรมหรือเปล่า มันเลยทำให้เราตั้งข้อสงสัยว่าคืนนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมอร์เด้อ ฆาตกรอิหยังวะ มันก็น้อยมากๆที่หนังไทยเนี่ยจะทำหนังแนวนี้สืบสวนคดีฆาตกรรม แถมยังมีมุกตลกร้ายอีกด้วยจริงๆที่ผมดูหนังเรื่องนี้เลยก็คือเพราะลุงหม่ำเลยนะ เอาจริงๆเนี่ยอยากจะดูความตลกของพี่แก แต่มันก็ผิดหวังไปหน่อยหรือว่าเส้นตื้นของผมเนี่ยมันตายด้านไปแล้ว แต่ผมกลับไปดูชิงร้อยชิงล้านเนี่ยผมก็ยังฮาขี้แตกเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็จะมาเล่าว่าฉากไหนที่ผมประทับใจแล้วมันก็น่ากลัว และฉากไหนที่มันน่าสงสัย หรือมีเบาะแสอะไรบ้างที่จะสามารถหาตัวคนร้ายได้ คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อเรื่องที่มันสำคัญมากๆ คลิปนี้ทำมาเพื่อคนที่ดูแล้วมานั่งคุยกัน มีจุดไหนบ้างที่มันสนุกและน่าพูดถึงอย่างมาก ฉากแรกเลยก็คือฉากกินต้มอึ่ง จะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการฆาตกรรมเลยก็ได้ เพราะต้มอึ่งนั่นแหละ น้องจูเนี่ยแอบใส่เห็ดขี้ควายลงไปทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพหลอน ฉากที่กินอึ่งเนี่ยผู้สร้างก็ทำให้เรารู้สึกแบบไม่อยากกินข้าวด้วยเลยอ่ะ ไม่ใช่เพราะว่าต้มอึ่งแต่มันคือเสียงกินนั่นแหละที่มันดังแจ๊บแจ๊บแจ๊บพร้อมกับเสียงเลอบ้าง เป็นการกินอาหารที่เคี้ยวดังมากๆเลย มันเลยทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยรู้สึกเหมือนกับฝรั่งและก็ทรายที่หมดอารมณ์ในการกินอาหาร ใครที่มีภาวะมิโซโฟเนีย คือการเกลียดเสียงมีตายได้แน่นอนเลยฉากนี้พวกเขาอ่ะกินแบบอร่อยมากๆเลย มันไม่เหมือนว่ากินอาหารทั่วไปอ่ะ เหมือนพวกเขากำลังกินอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอร่อยมากๆ แน่นอนก็คือเห็ดขี้ควายนั่นแหละ ไอฉากกินต้มอึ่งเนี่ยผู้สร้างเนี่ยเขาน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากคอนเทนต์ที่ชอบกินหน้ากล้องหรือเปล่า ที่จะมีเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ เนี่ย ซึ่งผมก็ไม่ค่อยดูเท่าไหร่หรอก เพราะว่าไม่ชอบเสียงแจ๊บๆ แต่เขาก็ถ่ายทอดออกมาได้แบบน่ากลัวมากๆเลย ถ้าหลับตาฟังเสียงตอนกินต้มอึ่งเนี่ยยังไงมันก็ไม่ใช่เสียงคนกินข้าวปะวะ เสียงมันน่ากลัวเกินไปอ่ะ หรือว่านี่คือที่มายิ่งกินเสียงดังเท่าไหร่ ยิ่งซดดังเท่าไหร่ คือความอร่อย จูนที่รู้อยู่แล้วว่าต้มอึ่งเนี่ยใส่อะไรก็ได้แต่กินข้าวเหนียว ตอนที่ดูครั้งแรกเนี่ยที่จูนเขาไม่ยอมกินต้มอึ่งด้วย อาจจะเพราะว่าจูนเนี่ยชอบถูกคุณตาดุบ่อยๆ เลยไม่กล้ากิน เพราะว่าคุณตาเนี่ยกำลังอร่อยเลย กลัวว่าคุณตาเนี่ยจะว่าว่ากินเยอะไปหรือเปล่า กินเยอะแต่ไม่ยอมทำงานแล้วก็บอกยากด้วย ในเรื่องเนี่ยมันก็ใบ้มาแบบเนียนมากเลย ก็คือชาลีเนี่ยทำธุรกิจขายกัญชาแล้วก็เห็ดขี้ควาย ไอ้จุดเนี่ยผู้สร้างใส่มาได้แบบเนียนมากๆเลย เพราะดูตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่คิดอะไร จนมันเฉลยออกมา และที่สำคัญลูกชายของชาลีเนี่ยและก็จูนที่ไปเจอเห็ดขี้ควายและก็เอามากิน เพราะว่าเคยเห็นพ่อกิน พูดง่ายๆว่าเลียนแบบนั่นเอง เพราะว่าเห็นคุณพ่อกินแล้วก็ทำตัวแปลกๆ แต่ก็มีความสุข จูนจงใจใส่เห็ดขี้ควายลงไปต้มอึ่ง ไม่ได้ใส่ไปเพื่อตัวเองอ่ะอยากกินหรือว่าติดใจหรอก งั้นจูนก็คงไม่กินแต่ข้าวเหนียว พอคนเนี่ยกินไปก็ไม่รู้ตัวใช่ไหมว่ากินเห็ดขี้ควายเข้าไป เลยไม่สามารถแยกแยะออกได้ว่ามันคืออาการของเห็ดขี้ควายใช่ความจริงหรือเปล่าเลยเป็นที่มาของการเข้าใจผิดฉากแฟนเก่าของทรายที่อยากจะกลับไปหาทรายสุดท้ายแล้วทรายเขาไม่เล่นด้วยก็พยายามจะฆ่าทรายแต่ก็โดนเตะไปหนึ่งดอกเลยมันเลยทำให้เพชรเนี่ยที่เป็นแฟนเก่าของทรายเนี่ยแค้นฝรั่งอย่างมากเพชรกับไก่เนี่ยก็ออกไปตามหาจูนระหว่างทางก็ไปเจอกับฝรั่งนอนตรงคนาละมั้งไก่ก็ให้เพชรเนี่ยมันเฝ้าเนาะอยากให้ฝรั่งเนี่ยหนีไปเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปหาเชือกมามัดตัวมันเองแต่ว่าเพชรอ่ะมันแค้นไงเลยไปเอาปืนที่ไม่มีลูกแต่เขาก็ใส่ปืนไปสามนัดแล้วบทมันก็แบบอีหยังวะไอ้เพชรเนี่ยมันก็พยายามจะฆ่าฝรั่งแล้วมันก็พูดขึ้นมาว่าถ้าไม่มีฝรั่งแล้วก็ไอ้ทรายมันจะกลับมาหาเขาไอ้ฉากนี้ก็คือแบบคำพูดนี่โคตรเก่าเลยอะแบบถ้าจะอ้างว่าจะฆ่าแกเพราะว่าไอ้ฝรั่งเนี่ยมันฆ่าป้าที่มันจับป้าโยนมาจากชั้นสองเหตุผลมันก็ดูแปลกๆงั้นก็เอาฆ่าเพราะว่าอยากให้ทรายเนี่ยกลับมาหาระหว่างที่พูดเยอะเนี่ยรถมันก็ไหลลงมาใช่ไหมไอ้เพชรเนี่ยที่มันไม่ตั้งตัวมันก็ไม่สามารถหลบได้ประจวบกับขี้โคลนพอเอาเท้าไปเหยียบเนี่ยก็ไม่สามารถยันรถได้ยิ่งยันยิ่งลื่นอ่ะมันก็ไม่สามารถทำให้ไอ้เพชรเนี่ยมันหลบไปได้มันก็ลื่นนั่นแหละทำให้เพชรเนี่ยตายไปในที่สุดและที่สำคัญรถมันก็เหยียบไปที่ไข่ของไอ้เพชรด้วยไอ้ฉากนี้ผู้ชายอย่างเรานี่ก็คือเสียวมากๆเลยและความน่ากลัวมันก็เริ่มหลังจากนี้ก็คือปู่เนี่ยไปเจอรถของไอ้ไก่ที่ทิ้งไว้และตอนที่ปู่เนี่ยขับรถขึ้นไปนะคือมันเป็นฉากขยี้ศพอะไอฉากนี้มันคือแบบน่ากลัวจริงๆฉากที่ปู่ฆ่าชาลีแล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยตอนแรกเนี่ยปู่มันตกใจไม่ได้ตั้งใจฆ่าชาลีเผลอใช้คาดเหล็กแทงไปแต่ว่าตุ๊กตาเข้ามาเห็นแล้วก็บอกว่าจะแจ้งตำรวจจับพวกแกให้หมดเลยปู่ก็พยักหน้ากับเมียเขาอะแล้วก็ทำการฆ่าตุ๊กตาเพื่อปิดปากฉากนี้ก็คือแบบน่ากลัวเหมือนกันอะพูดง่ายๆว่าตานี้ใจอำมหิตมากๆเลยมันก็แปลกที่คุณตำรวจเนี่ยน่าจะรู้ตัวคนที่ฆ่าชาลีกับตุ๊กตาได้แล้วเพราะว่าตำรวจเนี่ยตรวจลายนิ้วมือก็สามารถระบุตัวคนร้ายได้จากที่คาดเหล็กแต่นี่ตำรวจเขาก็สอบปากคำตุ๊กตากับฝรั่งเพื่อที่อยากจะรู้คำตอบว่าห้าศพน่ะใครเป็นคนฆ่าตอนที่สอบปากคำก็มีการหลอกถามเรื่องใบประกันทั้งที่คุณตำรวจเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าฝรั่งอ่ะยังไม่เซ็นชื่อสารวัตรในเรื่องเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับโมริโคโกโร่ยังไงก็ไม่รู้เลยเน้นฮาอย่างเดียวอ่ะในเรื่องเนี่ยการสืบสวนของตำรวจเนี่ยก็เหมือนจะมีเหตุผลหรือหลุดโลกไปบ้างแต่สุดท้ายก็หาตัวคนร้ายเจอเพราะว่าจูนนั่นแหละหลักฐานที่คุณตำรวจพบก็คือใบประกันชีวิตนี่ก็ตัดไปได้เลยตำรวจเขาอ่ะน่าจะรู้อยู่แล้วเลยแกล้งเอามาลองใจทรายเผื่อทรายเนี่ยจะหลุดปากพูดออกมาหลักฐานที่พบคราบเลือดในเล็บเท้าเนี่ยแน่นอนว่าถ้าตำรวจตรวจสอบเนี่ยยังไงก็เป็นเลือดของฝรั่งอย่างแน่นอนเลยและคำพูดของสารวัตรที่บอกว่าป้าพาเนี่ยออกไปหากล่องพยาบาลแต่ว่าฝรั่งอ่ะมันดักรออยู่เลยวิ่งเข้าไปบีบคอป้าพาก็ขัดขืนแล้วก็ใช้เล็บเนี่ยข่วนไปที่แขนฝรั่งเลยทำให้ฝรั่งเนี่ยโกรธจัดเลยหักคอป้าพาและก็จับโยนออกนอกหน้าต่างจุดเนี่ยมันก็มีความแปลกอย่างมากเลยคือ ดี เอ็น เอ ของฝรั่งน่าจะไปติดที่เล็บของป้าแต่ว่าตำรวจกลับบอกแค่มีเลือดติดอยู่ที่เล็บเท้าของป้าผาไอ้จุดนี้ก็คือผู้สร้างเนี่ยน่าจะบอกใบ้กับเราไปแล้วล่ะว่าฝรั่งเนี่ยไม่ใช่ฆาตกรถ้างั้นก็คงงั้นหลักฐานที่ว่ากำลังตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ที่ถูกพบในเล็บของผู้ตายตำรวจเนี่ยอาจจะแกล้งหลอกให้ทรายเนี่ยลังเลที่จะพูดความจริงหรือว่าให้ฝรั่งเนี่ยพูดความจริงหลักฐานลายนิ้วมือของฝรั่งที่ติดอยู่ในปืนสองกระบอกผู้สร้างเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยตั้งแต่คนที่จับปืนและตอนจบก็มีการเช็ดลายนิ้วมือออกจากปืนด้วยเพื่อป้ายความผิดให้กับฝรั่งส่วนตรงไกปืนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจเนี่ยเขาคุมผ้าปืนหมดหรือเปล่าแต่น่าจะไม่หมดหรอกไม่งั้นคงยิงปืนไม่ได้ถ้ามันมีลายนิ้วมือตรงไกปืนเนี่ยคดีนี้อาจจะมืดมนมากๆเลยเพราะว่ามันมีหลายลายนิ้วมือมากๆเลยทั้งฝรั่งไก่เพชรและก็ชาลีพูดถึงเรื่องยิงปืนเนี่ยมันก็มีจุดที่ผมดูแล้วแบบอีหยังวะคือย่าเนี่ยที่ยิงปืนใส่คุณตำรวจแบบยิงมือซ้ายมือเดียวผมไม่เคยยิงปืนจริงไม่รู้ว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถยิงปืนได้มือเดียวได้ด้วยหรอปืนนั้นผมก็ไม่รู้นะว่าแรงถีบเนี่ยมันขนาดไหนย่าเนี่ยก็ยิงซับเป็นปืนแก๊ปไปเลยไม่กลัวข้อมือซ้นเลยอะใครที่เซียนปืนเนี่ยก็อธิบายให้ผมฟังด้วยนะครับเพราะอายุแกเนี่ยก็เยอะแล้วจะยิงปืนชิวไปไหนสรุปสำนวนคดีก็คือพบสารบางอย่างในเลือดของทุกคนเลยมันคือสารไซโลไซบินที่ทำให้เกิดอาการหลอนพบได้ในเห็ดขี้ควายถ้ากินเยอะไปก็ทำให้สติหลุดและคืนนั้นเองก็เต็มที่กันเลยและที่สำคัญกินพร้อมกันทั้งบ้านเลยทำให้เกิดอุปทานหมู่มาปิดท้ายฉากที่ผมดูแล้วตลกมันก็ตลกร้ายไปหน่อยก็คือพี่ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจก็ได้พบศพก็เลยโทรไปหาสารวัตรสารวัตรก็ถามว่ากี่ศพพี่ตำรวจก็บอกว่าสองศพครับแล้วสารวัตรก็ถามว่าเอาอยู่ไหมถามจริงไอ้สองศพก็คือสารวัตรเองไม่ตกใจบ้างเลยเหรอคือในหนังเนี่ยเสียงสารวัตรคือแบบง่วงมากๆเลยเหมือนว่าเพิ่งตื่นน่ะพี่ตำรวจก็บอกว่าเอาอยู่เอาอยู่ที่แปลว่าเอากำลังเสริมมาด้วยสารวัตรสารวัตรเขาก็บอกว่าเด้แล้วก็อย่าเสือกโทรมาอีกนะคนจะหลับจะนอนและก็วางสายไปเลยไอ้ฉากนี้คือแบบผมขำลั่นมากเลยแบบอีหยังวะถามจริงฉากจบของเรื่องนี้ก็หาที่สารวัตรถามผู้ช่วยว่าจดอะไรนักหนาที่แท้ก็คือวาดรูปแล้วก็ด่าสารวัตรตอนจบที่แท้จริงของสารวัตรเนาะก็คือสารวัตรเนี่ยเขามาแกะลูกอมเม็ดสุดท้ายแถมเม็ดสีแดงด้วยและก็พบว่าในนั้นไม่มีลูกอมมีเพียงแค่เศษกระดาษผู้สร้างอาจจะสื่อไปในในว่าการสอบปากคำครั้งสุดท้ายอ่ะมันอาจจะคือการหลอกเห็นแค่ภายนอกแต่ข้างในเป็นอีกแบบเหมือนกับที่จูนไม่บอกสารวัตรว่าแท้จริงแล้วเธอเนี่ยเป็นคนใส่เห็ดขี้ควายให้เห็นแค่วิดีโอที่ตนเองถ่ายเท่านั้นจบไปแล้วครับกับคดีฆาตกรอีหยังวะก็สงสารฝรั่งมากๆเลยก็คือดวงพี่แกเนี่ยมันจะซวยอะไรขนาดนี้เพื่อนๆล่ะมีความเห็นว่ายังไงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ